มาสอบมาคุยกับคุณแม่ที่บอกว่าข้อยนี่ถูกมาแล้ว4 งวดติ
<laughs>
แม่นบ่แม่
จ้า
ถูกหม่องใดหม่องนี่ติ
ตรงนี้แหละ ตรงเนี่ยถูกตรงนี้แหละ เพราะว่านับเอากับเพิ่นน่ะนะ สามก้านมะพร้าวแล้วก็สามเศียร ก็ตีเป็น32 ตีเอาไป32ไปเลย
ตีเป็น32ไปเลย
แม่น ไอ้งวดก่อนก็ 1744 ก็มาซื้อ 7117 4114แล้วก็ 4477 เอ้ย 74
ครับ แล้วงวดนี้แม่มีตัวใดบ่
นี่แหละนะฮะ แต่โดนแล้วข่อยได้สามสี่งวด มีคนเว้าให้ฟัง ข่อยไปเฮ็ดงานบ้านครูการ ครูการเว้าให้ฟัง
ครับ เว้าจังใด
ครูการบอก ก็เลยมาเลยบอกเลยมาคนเดียว มากับเจ้าของเพิ่น มากับเจ้าของไอ้ต้นมะพร้าวนี่ละเพิ่นเล่น ก็เลยมาจุดคนเดียว มาอีหยังคนเดียว เฮ็ดคนเดียวเลย บ่ได้หยังกับไผ มาตอนกลางวันแบบนี้วันพระ
ครับผม
ว่าแต่จุดแล้วแล้วไปนั่งหลินอยู่ข้างนอก บัดมาเบิ่งเห็นแต่เลข 1744
1744
มันออกไปแล้วที่ว่า 14น่ะ
ชุด 14ติ
แม่น
ชุด 14ออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว วันนี้มาชุด 42นี่ก็ฝันเห็นผู้หญิงที่สวยงามมากเลย แล้วเพิ่นแต่งตัวชุดขาวลงมา
อ่าฮะ
เพิ่นบัดนี้เพิ่นมาบอกหลาน
ครับ
ว่าเพิ่นให้มาอยู่บ้านหลังใหม่ เพิ่นสิอยู่บ้านหลังนั้น เพิ่นอยู่บ้านหลังใหม่ ให้พวกเจ้าไปอยู่ เพิ่นบอกว่าจั่งซี้ หลานสาวเลยบอกว่าแม่ แม่ยายซื้อเลขนำหนูตัวไหนล่ะ บัดนี้เพิ่นเลย บัดนี้ยายเลยว่า ผู้เฒ่า 92 แต่ว่ามันเป็นผู้หญิงก็ต้อง 42 ก็เลยว่าจั่งซี้ ก็เลยพากันซื้อเอา 42
ก็เลยได้ 42อีก
แม่น
สองเป็น แล้วงวดที่ผ่านมาอีกล่ะ เป็นจังได
32 กันนี่แหละนะ
ที่นับเศียรติ
จ้า นับกับต้นนี่เพิ่นน่ะ ต้นมะพร้าวต้นนั้น เพิ่นเอิ้นอันหลวงปู่ อันหลวงปู่ไอ้จันทาพญาคานาคราช เพิ่นเอิ้นแม่น
จันทา เพิ่นเอิ้นแบบนี้ ปู่จันทานาคาพญานาค
พ่อปู่จันทา
พ่อปู่จันทา
เป็นไอ้พญาคานาคราช เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นบอก
ครับ เพิ่นบอกจังซี่เนาะ
เพิ่นบอกแบบนี้
อันนี้เห็นมันโดนแล้วบ่
เห็นโดนแล้วนี่ เห็นมาตั้งแต่งวดออกเลขออก 53พุ้นน่ะ
โอ้ย
มาเห็นเพิ่นเว้าก็เลยมา อยากเห็นเพิ่นก็เลยมา ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง สันพาไปเบิ่งแหน่
ครับ
พ่อเจ้าของเพิ่นพอดีเจ้าของที่นั่นล่ะ เพิ่นเลยพามาก็มานำเพิ่นเลยนะ มานำเพิ่นบัดนี้
อ๋อ มานำ
มาอยู่กับเพิ่นสองคน มาจุดมาเว้าอีหยังเอาเอง แล้วก็เอาพวงมาลัยมาคือกันล่ะพวงมาลัยที่นั่น
อ่าฮะ พวงมาลัยก็เอามา นั่นที่ มาคล้อง
เออ ที่
นำกัน
ที่ยายลอยให้เพิ่นลอยให้
ครับ
ให้นั่นน่ะ เจ้าของเพิ่นน่ะลอยให้แล้วก็เอามาคล้องเพิ่น
เอามาให้
แม่น นั่นล่ะ แล้วยายเลยว่ายายบ่ได้มาลบหลู่เด้อ
ครับ
อันผู้ขามาดีเด้อวางที่เจ้าที่เจ้าทางบอกเพิ่นเบิดน่ะล่ะน้ำมันนี่บอก
ครับ ครับ
บอกเล่าเพิ่นเลยว่า
บอกหมดเลย
มาดีบ่ได้มานี่มาดีๆ
อ่า
มางามๆมาขอโชคนี่ล่าวางจ้ะ
อ่าฮะ
นั่นเด้เจ้าของพวงมาลัยที่ลอยให้น่ะ
อ๋อเจ้าของพวงมาลัยเนี่ยโอ้ย
เออเพิ่นลอยพวงมาลัยให้เนี่ย
คนค่อย คนร้อยก็งาม
แม่นคนร้อยพวงมาลัยก็งาม
คนร้อยพวงมาลัยก็งาม
เพิ่นร้อยพวงมาลัยมาให้
ใส่สิได้สุกเมือดและสุกงวดคือกันติเนาะ
เพิ่นก็บ่ได้ดอกแต่ว่าหันเพิ่นหังร้อยมาลัยให้ ให้เพิ่นร้อยมาลัยให้มาของบอกเพิ่นร้อยให้แต่มาออกเมื่อคืนตอนค่ำแม่น
ครับ เพิ่นเอาออกมาคืน ได้
<laughs> ยายมาเอ้าพวงมาลัยบ่ทันออกจาก
เดี๋ยวไป แล้วแม่สิมีเลขหยังแล้วบ่
นี่ละน้ำเพิ่นนี่ละทำนี่ละอีกตัวหนึ่งก็คือ55
อีกตัวหนึงก็คือ 55เพิ่มมา55
แม่น เพราะว่ายายเห็นอยู่นั่นเด้เห็นชัดเลย
โอ้ยเห็นอยู่หมองนั่นว่าเห็นอยู่55หมองใดเนี่ยพาผมไปเบิ่งนะ
55 นี่เด้นี่
ครับ ไหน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 ผู้ใดเห็นตัวใดหมองใด
นี่ อยู่ตรงนี้เลยนี่
ฮะ
อยู่ช่วงนี้ช่วงนี้
ไหน
ช่วงนี้
ไหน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 55เนาะเบิ่งมองจังไดเนาะ
เจ้านี่บ่เห็นเลยว่า แต่ว่าเมื่อคืนนี่แน่นอนเลย
อ้าว เมื่อคืนเห็นชัดเลยติ
ชัดแจ๋วเลยเบิ่ง
เมื่อคืนเห็นชัด
ฉันจะเศร้าๆผุนว่าได้เลขได้หวย
อืม
อ๋อเล่นไปบอกเลย
แม่น
บอกว่า
ย่างชัดเลย
ได้แล้วได้แล้วว่าซั่น
ได้แล้วได้แล้ว ได้เลขหยัง
เห็นอยู่นี่ละ
55 ติ
553ว่าซั่นว่า
553
จ้า 355ว่าซั่น
355
อ๋อ 355
ขออนุญาตเด้
จ้า
เห็นแล้วแต่ว่าตอนนี้มองไม่เห็นแล้ว
พ่อปู่
ตอนนี้มัน
มัน
ฝนตกเมื่อคืนนี่สงสัยไหลออกไปแล้วนะ
ฝนตกแล้ว อันนี้บอกมองบ่เห็นแล้ว
นี่มองไม่เห็นแล้วนี่โอ้ย้แน่นอนยังว่าเมื่อคืนนี่
โอ ย สงสัยจะแน่นอนแล้วเนาะ
แม่น นี่เลข 4ก็อยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย
55 355โอ้นั่นเห็นแต่เลขสี่
เลข4นะคะ
เลขสี่เนาะผู้ใดเนาะ
อันนี้นี่
นี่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 
4 อันนี้ตีเป็น7นี่
74ติ
7แล้วก็4
ยายบอกว่า74 4โอ้4 4นี่คักแท้เนาะ
แม่น
48ติ
เดี๋ยวลองถ่ายอันนี้ด้วยนะ
ชัดตั้งแต่ 47ว่าทางถึงน่ะมันเป็นนี่
อ่า
เนี่ย
อ๋อแม่เห็น7มองนั่น
อืม
โอ้ยเห็น 7 มองนั่นผมเห็น8เด้
ทางเทิงนี่เป็นสี่ อ๋อ
แม่น
นี่ตินี่นี่นี่ติ
เดี๋ยวจะเห็นหลายตัวแล้วพอ
นี่
แม่นมันหลาย
ว่า 8
เจ็ด
โพด
ก็6แล้วติ เบิ่งจังสี่
ตัวกลางมันเป็นศูนย์หรือเปล่า
นี่นะ
นี่ในกลางนี่ไหมติดกับเลขเจ็ดนี่แม่
นี่นี่ แม่นบ่
แม่นนี่เจ็ดแท้ๆเลย
ฉันเพราะว่า อัน
นี่สี่ข้างบนนี่
ต้นนี้ต้นนี้ฉันผัดว่าสี่นี่
นี่
อ่า
อันแต่ว่าตัวข้างล่างนี่เจ็ดละแต่ว่ามันสีอีหยังเท่านั้น
เออ
นู่นสีข้างบนนู่นยายสีตรงอันสี
แม่น
นี่สี่นี่ติด
แดงๆนู่น
อ่า
กับ
นี่นะ
อันนั้นสี่แม่น
เออ
โอ้ย
42
เอา
7
ฉันก็ว่า 427 407
427
อืม
เอา แล้วแต่ผู้ใดเห็นเด้ออาจารย์เวทเขาเห็น4 46เนาะ
จ้ะ
46แม่เห็น47 ผู้ใดเห็นสีหยังก็สีโลด
อืม
เอาเนาะ
นี่เลขสามตัวมันเห็นหน่อยเดียวนี่แม่
32เห็นจักหน่อยเดียวเนี่ย
โอ้ อยู่ในก้าน
อ๋อ อยู่นี่ มองนี่ มองนี่ มองนี่ติ
อันนี้มันหยังนี่
เนี่ยล่ะ เลขธูปเสี่ยงทายนี่แม่
เลขธูปเสี่ยงทาย
มันเห็นหน่อยเดียว
แม่เห็นเป็น 32 ดิ
สามสิ
เห็นหัวเป็นสามเนาะ
นี่ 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 อันนี้คือสาม คือสอง
มัน
คือเบิ่งจังหนึ่งก็คือสอง เบิ่งหนึ่งคือสาม อันนี้ศูนย์ละนี่
20
อันนี้จะสิแม่นหยังนี่
นั่นล่ะ มันเห็นหน่อยเดียวน่ะ
โอ้ย หน่อยเดียวเนาะ
จ้ะ
ยายจุดน่ะบักชุดชัดแจ๋วเลยเหรอ ชัดเลยเหรอ 1744 นะ โอ้ย ชัดเลย
1744
ตอนยายได้งวดนั้นน่ะ จุดน่ะชัดแจ๋วเลย
ครับ
มันเป็นแต่โดนแล้ววันทอต้นพร้าวเนี่ย
เป็นแต่โดนแล้วว่าจังซั่นเนาะ
ใกล้ๆก็บ่ได้เห็นจักเทื่อแล้ว
ถ้าออกงวดนี้ก็งวดที่ 5 แล้วของแม่เด้
ที่ 5
สถิติของแม่เป็นงวดที่ 5 เขาเห็นงวดนี้เห็น 355 ติ แม่นบ่ 355 เนาะ คุณแม่เห็น 355
355
งวดนี้เป็นงวดที่ 5 แต่แม่ แต่ทางนี้เห็นเลขอะไรนะทางนี้
47 จ้ะ
47 ทางนี้เห็น 47 คุณแม่เห็นเลขหยัง เบิ่งตั้งนานแล้ว ฮะ
บ่เข้าใจนำเพิ่น ตาบ่ดี
เห็นตัวไหน เบิ่งนานกว่าหมู่ด้วยนะ
เองก็ตีไอ้สี่
จะถามหนูนะ
อยู่ เองตี 407 เลยเนาะ
อ๋อ แม่ตี 407
จ้า
407 ก็คล้ายๆกับแม่ฝั่งนี้เนาะ
จ้า
ทางนี้ก็ 74 ทางนู้นก็ 407 นะครับ ฮะ นะครับ มาลุ้นกัน ซื้อทั้งหมดเลยเด้อ อย่าเบิ่งหลายสิ มันสิเห็นหลาย เขาให้เห็นส่ำนี้ เขาให้เฮาเห็นส่ำนี้ ตาดวงที่สาม เขาสั่งให้ตาดวงที่สาม ให้เรามองเห็นแค่นี้ เราก็จัดเอาแค่นี้ตามที่เราเห็นนะครับ อย่างท่านผู้ชมที่ชมอยู่เนาะ ก็เอาไปพิจารณากัน บางคนอาจจะเห็นไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะเห็นเหมือนกันนะครับ ก็เอาไปพิจารณากันดูเนาะ ที่นี่ผมมาถ่ายทำที่ไหน หมู่บ้านไหน
ฮะ
บ้านไหน บ้าน ชื่อบ้าน
บ้านเนี่ยนะ
ครับ
บ้านน้อยกระทุ่มทอง
บ้านน้อย
กระทุ่มทอง
บ้านทุ่มทอง
บ้านน้อยกระทุ่มทอง
อ๋อ บ้านน้อยกระทุ่มทอง
จ้า
ตำบล
หมู่ 12
หมู่ 12
ตำบลบ้านจาน
ตำบลบ้านจาน
อำเภอพุทธ
อำเภอพุทธไทยสงฆ์นะครับ วันนี้เดินทางถึงบุรีรัมย์ติ อ๋อ เนาะ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งนี่แหละ เบิ่งเขาเรียกว่าปู่พญานาคสามเศียรเลย ครับ
ออกซื้อวันไหน
ของปู่ออกไปแล้วครับ
ออกตัวไหน
ครับ อุ้ย ของปู่ยังไม่ได้ออก แต่ถ่ายมาแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้แหละสิได้ลงคลิปให้เบิ่ง
บอกก่อนว่าเฮ้
เออ บ่บอกดอก เดี๋ยวแม่สิได้บ่ไปเบิ่ง
เออ คนไม่มีคลิปสิเห็นหรือ
เดี๋ยวแม่บ่ไปเบิ่ง อ่ะนะครับ คล้ายกันกับเลขนี้เลยกับเลขน้องเบส แต่ว่าของปู่ก็จะเป็น 776 778 แล้วก็ 768 เนาะนะครับ ก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับ อันนี้บอกแล้วครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่ทั้งหลายนะครับ ที่มาร่วมลุ้นเลขด้วยกัน ก็ขอให้โชคให้หมาน ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนด้วยครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ได้ถูกได้
คุ้มค่าแล้วเนาะยายเนาะ คุ้มค่าทานี่แหละ ฮอนก็ฮอน
นะครับ สำหรับน้องเบสนะครับ เดินทางมาขอโชคที่ต้นมะพร้าวพญานาคสามเศียรนะครับ ก็ได้ตัวเลขตามนั้นนะครับ เลขที่น้องเบสจับได้นะครับ ก็ 722